ค่ะก็มากันหมดเลยค่ะพ่อเอ้ยแล้วก็แม่ลูกสองคน <laughs> ไม่มีพ่อค่ะ
เด็กๆดูแบบว่าโตขึ้นพอสมควรเลยค่ะ
แต่ดูเหมือน
ใช่ค่ะก็มันผ่านไปเร็วมากค่ะ ช่วงที่เขาเป็นเด็กๆ แล้วก็กำลังจะก้าวมาสู่ช่วงแบบเด็กโตอย่างเงี้ยมันใช้เวลาเร็วมาก
อืมเป็นไงสองคนพัฒนาการเหมือนมีพี่พี่เขาช่วยดูแลน้องด้วยเลย
ใช่ค่ะ พี่เขาเป็นคนห่วงน้องมาก แล้วก็แบบกลัวน้องจะเจ็บกลัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใช่แล้วน้องก็ไม่สนใจใครค่ะ
คนโตก็จะรู้งานรู้มุม
ความห่วงเออ
ใช่ค่ะรู้รู้ค่ะ
กล้องอะไรอย่างงี้
ค่ะใช่ ตัวโตฉายแววมากเขาเป็นแบบสายบันเทิงอยู่แล้วค่ะ แต่คนน้องนี่เขาจะไม่ค่อยสนใจอะไรอย่างงี้เท่าไหร่ค่ะ
เรื่องห่วงนี่ห่วงเบอร์ไหนคะพี่พลอย
ไม่ห่วงเลยค่ะ เพราะว่าเป็นคนต้องทำงานเยอะมากไปบินไปอะไรอย่างเงี้ยด้วยพยายามจะแบบเหมือนเออไว้ใจคนที่เขาดูแลให้เรา เราจะได้ไม่ต้องไม่มานั่งมีห่วงในการเวลาที่เราไปบินไปทำงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อย่างก่อนหน้านี้ก็เห็นน้องเข้าโรงพยาบาล
ใช่ค่ะ ก็เดือนที่แล้วค่ะแต่ตอนนี้เรียบร้อยแล้วค่ะ แผลหายเรียบร้อยแกะสะเก็ดเองหมดเรียบร้อยค่ะ
ไปโดนอะไรยังไงมา
โดนไฟช็อตค่ะ ค่ะ ไฟช็อตเท้า แต่ว่าโอเคหายแล้วค่ะ มันเป็นแค่แผลเหมือนแบบโดนไฟแล้วก็แบบเหมือนมันก็ไม่ไหม้อะไรอย่างเงี้ยนิดนึงค่ะ
มันก็จะเป็นโพสต์เป็นอุทาหรณ์เตือนใจแม่แม่แม่คนอื่นด้วย
ใช่ใช่ค่ะ เพราะบางทีคือไม่ต้องเป็นแม่อะค่ะ ให้เป็นคนแก่ในบ้านหรือว่าให้ตัวเราเองเงี้ยเดินเหยียบสายไฟที่มันขาดบางทีมันก็เจ็บตัวได้ค่ะ
เป็นเราไม่ค่อยได้ดูแลอุปกรณ์ไฟฟ้าที่บ้านอย่างงี้หรือเปล่า
บางทีมันเป็นอุปกรณ์ที่มันมันอยู่ในห้องพี่เลี้ยงลูกไงคือบางทีมันเหนือบ่ากว่าแรงที่เราจะเดินไปเช็คตามจุดหลายๆอย่าง แต่ว่าพอพี่เลี้ยงบอกมาว่าเออมันคือให้เขาเช็คอะค่ะว่าแต่ละที่ในจุดที่มันแปลกๆเนี่ยมันมีอะไรที่มันอันตรายอีกไหมอะไรเงี้ยเขาก็ดูให้ค่ะ
เราต้องระมัดระวัง
ก็ระมัดระวังเยอะเลยค่ะ เพราะว่าเหมือนเอ่อบางทีอะไรที่เราคาดไม่ถึงเนี่ยอะไรที่เราละเลยอะไรที่เราเหมือนไม่ได้มองมองข้ามมันไปอะไรอย่างเงี้ยมันก็อาจจะมีอะไรที่มันแบบที่ที่มันทำให้เราบาดเจ็บหรือว่าอะไรอย่างงี้ได้ค่ะ
น้องเขาเข็ดหรือกลัวที่จะเข้าใกล้อุปกรณ์อะไรอย่างนี้เลยไหม
ไม่รู้สึกอะไรเลยอะค่ะคือยังโดนได้อีกเรื่อยๆน้องบอกนะคะ ได้อีกค่ะ
จริงๆเราได้บอกเขาไหมคะว่าแบบไม่ควรเข้าใกล้อะไร
เออเราเคยบอกเขาแล้วค่ะพูม่าเป็นคนที่แบบเหมือนเหมือนบอกแล้ว แต่ก็ทำนิ้วเข้าไปจิ้มพัดลมเลือดออกก็ยังจะจิ้มอีกคือเขาเขาเป็นคนแบบ free spirit แบบนี้ <laughs> ช่วยอะไรไม่ได้เลยค่ะ ก็พยายามสอนแล้วอะค่ะ
พ่อเขาเข้าพยายามเข้ามาช่วยดูแลมากขึ้นนะถึงว่าเจอเหตุการณ์อะไรแบบ
เออน่าจะเรื่องดูแลลูกเป็นเป็นหน้าที่ของพลอยอะค่ะใช่
อ่า อ่า
พอเขาได้มาดูมา
เออเขาอาจจะยุ่งเรื่องงานอยู่อะค่ะ อันนี้พลอยไม่ขอตอบละกันเรื่องเกี่ยวกับสามีค่ะ
ดูเขาห่างไปอีกแล้วใช่ไหมคะพี่พลอย
เอ่ออันนี้เอาเอาตามตามที่เห็นละกันค่ะ แล้วก็เดี๋ยวไว้สัมภาษณ์เขาเองดีกว่า เพราะว่าพลอยคุยกันไว้แล้วว่าเราจะไม่เอาเรื่องของกันและกันมาพูดอะไรอย่างงี้อีกค่ะ
ไม่ไม่
ตกลงที่เรา ว่าจะไม่พูดถึงกันเพราะอะไร
ก็ไม่พูดถึงกันก็จะได้มี space ในการที่มันใช้ชีวิตอย่างพออย่างเงี้ยก็จะได้มีเอ่อไปคิดถึงเรื่องงานดูแลลูกให้มากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะไม่มานั่งคุยถึงแต่เรื่องที่มันเป็นแง่ลบอะไรอย่างเงี้ยคือมันมันผ่านมาแล้วแล้วมันก็จบทุกคนก็มีหน้าที่การงานที่ต้องทำมีชีวิตที่ต้องก้าวต่อไปคือพี่เขาก็ต้องไปทำงานหาเงินในส่วนของเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อย่าง
สำหรับพลอยตอนนี้โอเคไหมอะครับ
อ๋อส่วนตัวเหรอคะก็ทำงานหนักเหมือนเดิมค่ะช่วงนี้เศรษฐกิจมันก็เนอะขึ้นขึ้นลงลงบางทีแบบเราก็ต้องเผื่อเอาไว้อนาคตนิดนึงเพราะว่าแบบค่าใช้จ่ายมันก็เยอะขึ้นเรื่อยๆแต่ว่าบางทีรายรับมันก็อาจจะไม่ได้เท่าเดิมทุกเดือนแต่ว่าโชคดีมากว่าแบบธุรกิจส่วนตัวอะไรอย่างเงี้ยมันก็มันก็ทำเงินได้ดีพอสมควรนะคะ
อย่างปีเตอร์ก็มีช่วยโปรโมทใช่ไหมฮะ
ความรู้สึก
ก็วันนั้นก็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 ให้เขาช่วยถือของให้นิดนึงเป็นตัวคอลลาเจนแล้วก็เหมือนเขาก็เหมือนแบบมาซีมาซีอะไรเงี้ยเขามีน้ำใจค่ะเขามีน้ำใจ
เป็นไงฮะเราเจอหรือคุยยังไงว่าขอให้ช่วยโปรโมทช่วยหน่อย
อ๋ออ๋อเราเรายื่นใส่มือเขาเลยค่ะแล้วบอกว่าช่วยกันหน่อย
บังคับใช่ไหมครับพี่พลอย
<laughs> ใช่ค่ะ ก็เพราะว่าตอนนี้มันกำลังเริ่มติดกระแสแล้วเขาแอบบอกชื่อหน่อยได้ป่ะคะ
อาได้
บันนี่ไวท์คอลลาเจนค่ะตอนนี้มันเริ่มติดตลาดมากแล้วแล้วก็แบบเหมือนพยายามให้เขาแบบเหมือนอ่ะช่วยหน่อยนะบอกตัวนี้กำลังทำเงินเลยเราจะได้เอาค่าเทอมมา
อา
<laughs> ใช่ค่ะ
อย่าง อย่างส่วนตัวพี่พลอยเอง fail ไหมครับเพราะว่าก่อนหน้านี้เหมือนเขาว่าจะดีแล้วแบบออกงานพร้อมหน้าพร้อมตากันอะไรเงี้ย
จะกลับมาอีกรอบนึง
อ๋อเอ่อไม่ได้มองอะไรเลยค่ะคือคือคิดไว้ตั้งแต่แรกแล้วว่าคือสิ่งที่เราต้องทำคือเราต้องยืนด้วยลำแข้งของตัวเองตั้งแต่แรกแล้วคือไม่ว่าอะไรมันจะเกิดขึ้นอันนี้มันคือจุดที่เราต้องทำทำอยู่แล้วแล้วก็ทำต่อไปเรื่อยๆคือไม่ว่าจะเป็นแบบครอบครัวเราเองเพื่อนฝูงหรือว่าใครก็ตามเนี่ยเรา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 ทำหน้าที่ให้ดีที่สุดถ้าเผื่อว่าเขาใครจะเข้ามาช่วยเหลืออันนั้นคือมันเป็นข้อดีมันเป็นความโชคดีแต่ว่าถ้าเผื่อว่าทุกวันเนี้ยคือเราเราต้องใช้แค่ไหนเราต้องทำเท่านั้นอันนี้ในส่วนที่เราต้องรับผิดชอบเองค่ะ
ในส่วนภาระที่พี่เตอร์เขาต้องรับผิดชอบยังสม่ำเสมอดีไหม
อันนี้ถามเขาเองดีกว่าค่ะ <laughs> อันนี้เรื่องนี้อันตราย
ข้อตกลงที่ไม่พูดถึงกันและกันนานขนาดไหนคะ
<laughs> ค่ะ โอ้อาจจะต้องตลอดชีวิตอะนะคะเรื่องนี้มันละเอียดละอ่อนมากไม่งั้นอาจจะต้องขึ้นลงขึ้นศาลแบบไม่เอาดีกว่านะคะค่ะ
ไม่ค่ะที่เราตกลงกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะก่อนหน้านี้นานไหมหรือว่าเพิ่งเร็วๆนี้
ก็ คือพลอยปกติพลอยพยายามจะเลี่ยงไม่พูดถึงเรื่องเกี่ยวกับเรื่องสามีอยู่แล้วอะนะคะก็แต่ว่าพอตอนนี้มันมาถึงจุดที่ว่าแบบเฮ้ยเราใกล้จะแบบเอ่อถึงจุด เอ๊ะถึงถึงจุดถึงจุดแบบปิดปิดข่าวปิดงานของเราแล้วอะไรอย่างเงี้ยเราก็ทำให้มันแบบเอ่อ แข็งแรงแล้วก็สตรองขึ้นเกี่ยวกับสิ่งที่เราต้องทำสิ่งที่เราสัญญากันเอาไว้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็แบบเป๊ะรูดซิปปาก <laughs> ค่ะ
มันไม่ได้เกี่ยวกับถึงการหย่าใช่ไหมครับพี่พลอย
<laughs> เดี๋ยวให้เราไปทำเขาเองดีกว่า
อันนี้อันนี้จะ
แสดงว่าตกลงกันแล้ว
น่าลงตัวแล้ว
ตกลงลงตัวแล้ว
ก็ใช่ค่ะสัญญาก็ก็ก็ดีค่ะก็แบบ เป็นธรรม <laughs> ค่ะ
แต่อันนี้คือเซ็นสัญญาก่อนที่จะเซ็นใบหย่าหรือว่า
ก็ต้องมีด้วยค่ะเพราะว่ามันมันมันเกี่ยวเนื่องกับหลายหลายเรื่องไม่ว่าจะเป็นเรื่องแบบตัวครอบครัวลูกอะไรอย่างเงี้ยเองด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วเซ็นใบหย่ากันเรียบร้อยแล้วหรือว่ายังไม่ได้
เซ็นเซ็นไปเรียบร้อยแล้ว
อ้า
เซ็นหรือ
ตื่นเต้นนะใกล้แล้วค่ะ
ใช่แล้ว
ใกล้แล้ว
ใกล้ค่ะ
มีนัดวันหรือยังฮะ
นัดแล้วค่ะใกล้โสดแล้ว
อาก็ส่วน
เอาจริงๆแล้วใน
<laughs> ค่ะ
ก็เรื่องจิตใจ
สัญญาที่เราตกลงกันคือเราพึงพอใจกับ
คือมัน as good as it gets คือมันได้ดีที่สุดก็คือตรงนี้คือไม่มีใครที่จะได้เลยที่ตัวเองต้องการทุกอย่างอะนะคะ คือถ้าเผื่อว่าอ่าเขาเขาถอยบ้างเราถอยบ้าง แล้วก็ดูว่ามันประโยชน์ที่ดีที่สุดสำหรับลูกเนี่ยมันคือตรงไหนก็คือแค่นั้นค่ะ
เรียกว่าข้อตกลงพอใจกันทั้งสองฝ่ายแล้ว
ก็มันก็โอเคนะคะสำหรับพลอยคือพลอยพลอยอยากได้ลูกเอางี้ดีกว่าค่ะ
แม้แต่พลอยคือถ้าสมมติวินาทีต้องไปเซ็นใบหย่าด้วยกันสองคนความรู้สึกเราแบบโอเคไหมครับ
<laughs> แบบแบบนี้เลยอ่ะคือคือไม่ไม่บรรยาย
คือดีใจ
<laughs> ไม่คือบางทีมันก็เป็นอะไรที่เราเออเออใช่มันมันเป็นอะไรที่มันเหมือนแบบเชือกแบบมันพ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 ันผูกกันมาแบบเป็นปมนานมากๆแล้วคือคราวเนี้ยมันก็จะได้แบบคลายออกมาสักทีอะไรอย่างเงี้ยมันก็สบายใจสบายกายสบายทุกอย่างค่ะ
เขาไม่บรรยาย เดือนนี้เลยไหมครับ
เดือนนี้หรือเปล่าคะ
ภายในเดือนนี้ไหมคะ
ประมาณ
ใกล้มากใกล้มาก
พรุ่งนี้อะ
อาทิตย์นี้ไหมคะ
ไม่บอกค่ะไม่บอกค่ะแค่เนี้ยแต่ใกล้มาก
จริงๆ เพราะว่าสัญญาเรียบร้อยแล้วเราเลยอยาก
ใช่ดูหน้าสิคะมีความสุขมาก
สำนักงานเขตไหนคะจะไปรอ
วายแรง